ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลคิดให้ดีสถิติชี้ชัดไม่มีใครแทนโมซาลาห์ได้โมซาลาห์เหลือสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลแล้วและมีแววว่าหงแดงยินดีเสียดาวยิงตัวกลั่นแบบฟรีๆในซัมเมอร์นี้ในวัย สามสิบสอง ปีกองหน้าทีมชาติอียิปต์แสดงให้เห็นว่าเขายังอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพพ่อค้าแข้งดังจะเห็นได้ว่าสปีดของเขาและความเฉียบคมในการสอยตะข่ายยังไม่ตกหล่นไปไหนขณะเดียวกันแม้เจอเกนคล็อปจะอำลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ไปแล้วแต่ซาลาห์ยังเป็นคีย์แมนของหงแดงเช่นเดิมในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่คนปัจจุบัน หลังย้ายมาจากโรม่าด้วยค่าตัวเพียง สามสิบหกจุดเก้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด บังโมสร้างสถิติกับลิเวอร์พูลได้อย่างมากมายมันจึงน่าสงสัยว่าทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์พร้อมปล่อยเขาออกไปแบบไม่มีค่าตัวโดยไม่คิดต่อสัญญาจริงหรือ จอมทำลายสถิติ ถึงตอนนี้ซาลาห์ซัดประตูให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว สองร้อยยี่สิบ ลูกและ เก้าสิบแปด แอสซิสต์จาก สามร้อยหกสิบห้า นัดรั้งตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรในเกมพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประตูจาก สองร้อยหกสิบ เกมหากนับรวมกับสมัยที่ยังเป็นดิวิชั่นหนึ่งเดิมก็มีแค่เอียนรัช สามร้อยสี่สิบหก เกม โรเจอร์ฮันต์ สองร้อยแปดสิบห้า เกม กอร์ดอนฮอดสัน สองร้อยสี่สิบเอ็ด เกม และบิลลี่ลิดเดล สองร้อยยี่สิบแปด เกม เท่านั้นที่สอยตะข่ายในเกมลีกให้กับเรดแมชชีนได้มากกว่าซาลาห์ ขณะเดียวกันในทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลมีแค่กอร์ดอนฮอดสัน หนึ่งจุดห้าหก เกม และลุยส์ ซัวเรส หนึ่งจุดหกสอง เกม ที่มีสถิติยิงประตูเฉลี่ยต่อเกมไวกว่าซาลาห์ที่ หนึ่งจุดหกหก เกม นอกจากนี้ในทวารที่เป็นเหยื่ออันโอชะที่สุดของซาลาห์ได้แก่ดาบิดเดคยาและอิลลันเมสลิเย่ซึ่งต่างก็โดนกระทุ้งประตู สิบเอ็ด ครั้งเท่ากัน จากผลงานคลำเป้าทะลุหลัก สองร้อย เมตร ซาลาห์ใช้เวลาในสนามไปทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสาม นาที ซึ่งทำให้เขาเป็นขุนพลเรดแมชชีนที่ยิงได้ถึงหลักดังกล่าวในเวลาที่เร็วที่สุด นอกจากนี้บังโมเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกด้วยที่ยิงได้ถึงหลัก สิบ ประตูและ สิบ แอสซิสต์ สามซีซั่นติดต่อกันยิ่งไปกว่านั้นซาลาห์ยิงลูกโทษให้ลิเวอร์พูลแค่ สามสิบห้า ลูก ซึ่งคิดได้เป็น สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนประตูทั้งหมดของเขาในสีเสื้อหงแดง พร้อมกันนี้ซาลาห์ยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลได้เฮมาแล้ว หกสิบ ครั้ง ขณะที่โรแบร์โต ฟีร์มิโนเป็นคนแอสซิสต์ประตูให้บังโมมากกว่าใคร ยี่สิบสอง ประตู สำหรับซีซั่นก่อนซาลาห์คลำเป้าได้ ยี่สิบห้า ประตูเฉลี่ยแล้วเขายิงได้ทุกประตูในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาที ขณะเดียวกันเขามีผลงานแอสซิสต์ซีซั่นก่อน สิบสี่ ประตูเฉลี่ย ศูนย์จุดแปดเก้า ประตูต่อเกมและมีส่วนร่วมกับประตูในเกมลีกของสโมสรซีซั่นก่อน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับซีซั่นนี้ซาลาห์ยิงได้ เก้า ประตูและ เก้า แอสซิสต์จาก สิบหก นัดเฉลี่ยแล้วเขายิงได้แต่ละประตูในทุกๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที และมีส่วนร่วมในการทำประตูเฉลี่ย หนึ่งจุดหนึ่งสาม ลูกต่อเกม ซึ่งคิดได้เป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประตูที่สโมสรทำได้ สร้างชื่อตั้งแต่ซีซั่นแรกกับหงแดง ซาลาห์เช็คบิลได้ สามสิบสอง ประตูในการลงเล่นเกมลีกซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด รวม สามสิบหก นัดทำลายสถิติของคริสเตียโน โรนัลโดที่ยิงได้จาก สามสิบแปด นัด และมีแค่เออร์ลิง ฮาแลนด์ที่เหนือกว่าจากการคลำเป้าได้ สามสิบหก ประตูในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซาลาห์พังประตูได้ ยี่สิบห้า ลูกจากการใช้เท้าซ้ายในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดเหนือกว่านักเตะทุกรายสำหรับซีซั่นเดียวในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเจ้าของเสื้อเบอร์ สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูลได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีก สาม หนในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และมีแค่มาคัส แรชฟอร์ดคนเดียวที่ได้รางวัลเดียวกันในหนึ่งซีซั่นมากกว่า ซาลาห์กลายเป็นนักเตะแอฟริกันรายแรกที่คลำเป้าได้ทะลุหลัก สามสิบ ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ราชาเกมแดงเดือด ดาวเตะไอคุปทำแฮตทริกได้ ห้า ครั้งแล้วและกระทุ้ง สี่ ประตูใส่วัตฟอร์ดซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดของเขาในเกมเดียว ซาลาห์ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนรวมทั้งสิ้น ห้า ครั้งซึ่งถือว่ามากที่สุดหากจะนับเฉพาะนักเตะที่ยังค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ซาลาห์ยังถือครองสถิติลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกที่ได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุด สามสิบสาม นัดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า ถึงกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบจากนั้นในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ เขาทำลายสถิติของเวนรูนี่ด้วยการยิงประตูพาทีมชนะเกมพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่อง สามสิบสี่ นัด หลังตะบันประตูนอริชได้ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซาลาห์กลายเป็นดาวเตะคนแรกที่ยิงได้ในเกมเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีก ห้า ซีซั่นติดต่อกัน ผ่านมาถึงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กองหน้าหงส์แดงเป็นนักเตะคนแรกที่ทำแฮตทริกใส่แมนเชสเตอร์ได้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด นอกจากนี้เขาซัดอีก สอง เม็ดในเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง และเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงใส่ผีแดงได้ ห้า ตุงในเกมพรีเมียร์ลีก หนึ่ง ซีซั่น ซาลาห์ได้ชื่อว่าเป็นสตาร์แอฟริกันที่ยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดทุบสถิติเดิมที่ดิดิเย่ ดร็อกบาสร้างเอาไว้สมัยค้าแข้งกับเชลซี เฮียมูยังต้องยอมสถิติน่าทึ่งอาร์เนอร์เปิดตัวลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกยังคงเดินหน้าพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยล่าสุดเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สี่ต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานอกจากนั้นสล็อตยังทำสถิติเป็นกุนซือพรีเมียร์ลีกที่พาทีมคว้าชัยชนะได้มากที่สุดในการคุมทัพ สิบหก นัดแรกในทุกรายการอีกด้วย หลังนำลิเวอร์พูลชนะถึง สิบสี่ เกมขณะที่โชเซ่ มูรินโญ่และคาร์โล อันเชลติอดีตสองผู้จัดการทีมเชลซีตามมาเป็นอันดับสองร่วมหลังเปิดตัว สิบหก นัดแรกพาทีมชนะได้ สิบสาม เกมเท่ากัน อันดับกุนซือพรีเมียร์ลีกพาทีมชนะมากสุด สิบหก นัดแรกเปิดตัวในทุกรายการ หนึ่ง อาร์เนอร์ สล็อตชนะ สิบสี่ นัด ลิเวอร์พูล สองพันยี่สิบสี่ สอง โชเซ่ มูรินโญ่ สิบสาม เชลซี สองพันสี่ สอง ร่วมคาร์โล อันเชลติ สิบสาม เชลซี สองพันเก้า สี่ อาร์ฟราม แกรนท์ สิบสอง เชลซี สองพันเจ็ด สี่ ร่วมอันโตนิโอ คอนเต้ สิบสอง เชลซี สองพันสิบหก สี่ ร่วมอูไน เอมรี่ สิบสอง อาร์เซนอล สองพันสิบแปด สี่ ร่วมมอริโซ ซารี่ สิบสอง เชลซี สองพันสิบแปด กล้ามาก อิบราฮิมา โกนาเต้ สู้ฮกโค้ชอาร์เนอร์วางแท็กติกสุดระห่ำ อิบราฮิมา โกนาเต้เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ที่กล้าวางแท็กติกสุดบ้าระห่ำในเกมไล่ทุบไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สี่ต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสโค้ชอาร์เนอร์สร้างความฮือฮาในการเลือกใช้แผนสุดแปลกเมื่อจับหลุยส์ ดิอาซลงทำหน้าที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าหรือหน้าเป้าและให้โคดี้กัคโปสวมบทบาทแนวรุกฝั่งซ้ายซึ่งทั้งสองคนโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดและมีส่วนสำคัญในชัยชนะเหนือห้างขายยา ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสเปิดใจว่าตนสุดประทับใจกับฟอร์มการเล่นของดิอาซที่ซัดแฮตทริกในแมตช์ดังกล่าวพร้อมสรรเสริญกุนซือชาวดัตช์ที่กล้าทำสิ่งแปลกใหม่ซึ่งไม่มีใครคาดคิดมาก่อนมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆแต่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับเราและทีมผมขออวยพรกองหน้าทุกคนที่เรามีให้โชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดพวกเขาเริ่มต้นซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมผมหวังว่าพวกเขาจะยิงประตูและแอสซิสต์ได้อีก ผมภูมิใจมากๆสำหรับทีมเพราะมันเป็นเกมที่ดีเยี่ยมในการสู้กับทีมที่ดีเลเวอร์คูเซ่นมีคุณภาพชั้นยอดในทุกๆตำแหน่งพวกเขามีความมั่นใจกับสิ่งที่พวกเขาต้องทำแต่เรามีเกมรับที่แข็งแกร่งนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาไม่ค่อยมีโอกาสยิงประตูมากนักโกนาเต้ระบุ ไฉไลหลุยส์ ดิอาซยันลิเวอร์พูลไปได้สวยยุคโค้ชอาร์เนอร์หลุยส์ ดิอาซแนวรุกจอมพลิ้วของลิเวอร์พูลเผยตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างกำลังไปได้สวยภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตหลังล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งซัดแฮตทริกในเกมไล่ต้อนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สี่ต่อศูนย์ สตาร์ทีมชาติโคลอมเบียสร้างผลงานดีมีคุณภาพในการตะบันสามประตูในแมตช์ต้อนรับเลเวอร์เซนซึ่งมีชาบี อลอนโซตำนานนักเตะหงส์แดงทำหน้าที่กุมบังเหียนโดยดิอาซเปิดเผยถึงผลงานของทีมในยุคใหม่ภายใต้การทำงานกับโค้ชชาวดัตช์ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาแทนที่เจอร์เกนคล็อปมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เก็บสามคะแนนได้ในเกมแชมเปี้ยนลีกซึ่งทำให้เรามีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปในการแข่งขันรายการนี้หลายสิ่งหลายอย่างกำลังไปได้สวยในการทำงานร่วมกับผู้จัดการทีมคนใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเขาที่เข้ามารับงานและสวมบทบาทแทนเจอร์เกนคล็อป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบางสิ่งที่แสดงออกมามันจะผลิดอกออกผลเมื่อจบฤดูกาลเรามีนักเตะคุณภาพชั้นสูงเต็มสนามและผมสนุกกับการลงเล่นตำแหน่งหน้าเป้าผมก็แค่มีความสุขที่ได้อยู่ในสนามดิอาซกล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลวางแผนที่พูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับแอนดรู โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายตัวเก่าแต่จะรอให้ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเสียก่อน ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าโรเบิร์ตสันยังคงเป็นที่ต้องการของเฮดโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตแม้ตกเป็นตัวเลือกสำรองในช่วงหลายเกมหลังมานี้ก็ตามทำให้ลิเวอร์พูลวางแผนที่จะเปิดการเจรจาฉบับใหม่ช่วงกลางปีหน้าโรเบิร์ตสันมีสัญญาปัจจุบันกับลิเวอร์พูลจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ทำให้สโมสรไม่กดดันหรือถูกบีบให้ต้องเจรจาสัญญาฉบับใหม่โดยเร็วแต่จะมีแผนการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาอย่างแน่นอนสล็อตยืนยันไม่มีปัญหาในการเลือกแบ็กซ้ายแม้ที่ผ่านมาใช้งานคอสตาซิมิคาสลงตัวจริงต่อเนื่องในช่วงหลายเกมหลังแต่เป็นเพราะโรเบิร์ตสันยังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มที่ลิเวอร์พูลไม่ต้องการเห็นกรณีของโรเบิร์ตสันเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาเหมือนอย่างที่ปัจจุบันกำลังเผชิญอยู่กับโมฮาเหม็ดซาลาห์เฟอร์กิลฟานไดและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน อัลยอมรายงานว่าณตอนนี้อนาคตของสตีเวนเจอราร์ดในการเป็นผู้จัดการทีมที่อัลเอติฟากนั้นคาดว่าจะถูกตัดสินภายในสิ้นสุดสัปดาห์นี้สโมสรในซาอุดิอาระเบียกำลังพิจารณาที่จะทำการปลดเจอราร์ดออกจากการเป็นกุนซือของพวกเขาเนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่ของทีมในเวลานี้เริ่มต้นฤดูกาลนี้โดยการออกสตาร์ทไปแล้วเก้าเกมอัลเอติฟากรั้งอันดับที่สิบเอ็ดของตารางโดยมีแต้มสิบเอ็ดเกมชนะสามเสมอสองและแพ้ไปถึงสี่เกมและที่สำคัญในตอนนี้ดูเหมือนว่าแฟนบอลอัลเอติฟากจะไม่พอใจกับผลงานของสตีวีจีเป็นอย่างมากและบางเกมที่เล่นในบ้านเขาก็ได้รับการโห่ไล่จากแฟนบอลของตัวเองอีกด้วย คล็อปเปิดใจหลังโดนวิจารณ์เรื่องรับงานกับเครือเรดบูล เจอเก้นคล็อปอดีตกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลยอมรับว่าตนเองไม่อาจทำให้ทุกคนมีความสุขได้หลังตกลงเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลเครือข่ายระดับโลกในเครือเรดบูล คล็อปซึ่งจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการกับเรดบูลในวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า กล่าวว่าคุณไม่สามารถตัดสินใจในสิ่งต่างๆได้เมื่อยึดติดอยู่กับปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นผมไม่อยากเหยียบเท้าใครผมรักสโมสรเก่าของผมทั้งหมดแต่ผมรู้ว่าผมไม่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขพร้อมๆกันได้ผมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วและยังสามารถทำงานได้อีก สองถึงสาม ปีแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นภาพตัวเองจะไปยืนคุมทีมอยู่ข้างสนามมันชัดเจนสำหรับผมว่าผมจะทำอะไรบางอย่างจากนั้นเรดบูลก็ติดต่อมาผมไม่สามารถส่งผลสำรวจความคิดเห็นไปยังแฟนบอลและถามพวกเขาว่าผมควรทำอย่างไรถ้าผมไปทำงานกับบาเยิร์นมิวนิกคงจะต้องมีการโวยวายครั้งใหญ่แน่นอนจากแฟนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และผมควรทำอย่างไรดีผมอยากจะทำงานต่อหากคุณจัดระบบชีวิตโดยพยายามทำให้ทุกคนพอใจคุณจะพบว่าคุณล้มเหลวทุกวันขณะเดียวกันคล็อปยังย้ำอีกว่าเขาไม่เห็นว่าตัวเองกลับมาคุมทีมได้อีกแล้วแม้ในฐานะนายใหญ่ทีมชาติเยอรมันก็ตามโดยระบุว่าทางเลือกเดียวของผมจริงๆคือการเป็นโค้ชของทีมชาติแต่ตอนนี้ผมไม่ต้องการเป็นโค้ชอีกต่อไปแล้วหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบ